ลารายการ เพลงอะไรอยากกลับมา
ครับ ใช่
โอ้ยเพิ่งตั้งใจดู เอ็ม วี เพิ่งรู้อ่ะ ตายเออ
อ๋อ พี่พี่เจอกระเป๋ายัง
กระเป๋าสีดำป่ะคะ
ทั้งสองตัว
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละงานกระเป๋าที่ออฟฟิศ ไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้งั้น กระเป๋าอุปกรณ์
เอาดำใหญ่ๆฮะ
อ๋อเหรอพี่ อ๋อได้ครับ โอเคพอ
อยาก
ไปหลับ
ครับ
รักคือ
มืดปะวะ
ย้อนแสง
ย้อนแสง
ย้อนนะ
ต้องเข้าไปทางนี้
เอาหลังเขียวดีกว่า
ต้องเข้าไปเออหลัง
งั้นเอาตัวนี้ จบ
เอาเอา นี่เป็นใครเหรอ
เอาวางได้ไหม ชิวๆใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวแฟนคลับค่อยเข้าตอนท้ายๆเนาะตอนที่ตุ้ยเล่นกีตาร์ดีกว่าตอนคุยก็คุยกันสองคนไปก่อนเนาะ
โอเคครับ
ระวังอย่าถอยเลยไปนู่นอ่ะ
เฮ้ยระวังนะเว้ยแจ็ค
กล้องอยู่บนถ่ายให้ลงไปนู่น
เออขอให้กล้องอยู่ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดยังไม่ได้ปิด
สวัสดีครับ
เออพี่ยืนนิ่งๆนะอย่าไปถอยถอยเลงไปเลงมาหล่นโต๊ะ
สวัสดีครับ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 
ถอยไปทั้งคู่
เข้าเข้าด้วยกันไหมล่ะ
เออ
แม่งเลย เออ
โอเคมาทำเสียงอย่างเงี้ยแซวได้นะ
ได้ฮะ
เราอยู่ใกล้สนามบิน
ครับใกล้แล้ว เสียไว้
ขอรับที่หน้าพี่เอกแล้วเดี๋ยวค่อยวายออกมาได้ไหม
เอสเอ
เออไปพักเที่ยงอะเนาะ
ได้ไหม
ข้าวบ้าง
ไฟบังคับอะงั้นพี่ก็บอกให้เขาหยุดยิงซึ่งพี่ก็ไม่ควรนะเพราะเขามีปืน
เออไหว